เอาละครับ สวัสดีครับ ผมคือ VTuber Router ผู้นี้นี่เอง อืม ใครเห็นก็บอกว่าผมเนี่ย มันดีแน่นอน และเราอยู่ตรงไหนครับตอนนี้ อยู่ไหนครับ อยู่ไหนวะ ตอนนี้เราอยู่ในแอปโง่โง่นะครับ เออ นั่นแหละ นี่แหละ skin โมเดลกูที่ได้จากแอปโง่โง่นั่น พอดีกูไม่มีคอมไปสร้างอะนะ กูมีแต่โทรศัพท์เล่นเนี่ยไอ้ชี้อยากรู้ไง เออ โมเดลแบบนี้มันสวยพอดีไหม อืม ดีดอกกูว่า กูว่ามันโคตรดีเลย อยากเป็น VTuber ต้องทำยังไงครับ โมเดลกูเนี่ย ผมเป็น VTuber หน้าใหม่ ที่จะนำความสนุก และ ที่จะนำความสนุก และเสียงหัวเราะมาให้ทุกคนนะครับ ทุกคนสามารถมาสนุกกับผมได้ และปากผมไม่ขยับไปตามนะครับ มันนิ่งอะไรขนาดนั้นวะ มันมีทำให้ขยับไหม นี่ไงนี่ไง ขยับแล้ว เนี่ยกดห้องปาร์ตี้ไป ได้ด้วยเหรอวะ มันได้กี่เสียงกูไหมเนี่ย เดี๋ยวก่อนอื่นขอเออกดแบบเออ ปรับให้มันเป็นแบบเชิญเท่านั้นถึงจะเข้าได้ นี่ มาถึงหน้าตากูแล้วตอนนี้ อะอะไรเนี่ยปุ่มอะไรนะครับ โอ้ มีซูม มีออกด้วย ซูมครับ ซูมออกออกซูมซูม ปุ่มอะไรครับเนี่ย จริงหรือกล้า ไอ้สัตว์ มึงแปลมายังไง จริงหรือกล้า โอ้ยนอ กูโคตรเครียดเลยแบบนี้ เยี่ยม พื้นหลังกูกลายเป็นสีเขียวเรียบร้อยครับ โมเดลนี้มันไม่ไม่ไม่ค่อยดีครับ มันขยับไม่ได้ คือมึงขยับไม่ได้ มึงก็จะขยับหน้าไปแบบนั้นแหละ มึงอยู่นิ่งๆไม่ได้เหรอวะ มึงขยับตามตัวกูไม่ได้แล้ว มึงอยู่นิ่งๆไม่เป็น นี่กูด่ามันจะไม่รู้ตัวนะ โมเดลเชี่ย ไม่รู้ว่ากูด่ามึงเหรอวะ โมเดลนี้ เอาไปทำ YouTube นะครับ เราจะเอาไปใส่ในไลฟ์สดยังไงครับ อันดับแรกไลฟ์สดยังไงก่อน เออ ไลฟ์สดยังไงก่อน ถ้าผมไลฟ์เป็นนะครับ ผมจะเอาไอ้ skin นี้เข้าไปยังไงนะครับ คือที่ทำได้ก็แค่เอามันไปใส่ในคลิปนะครับ มึงก็จะขยับแค่นี้แหละครับ ขยับปากไปตามแค่นี้ แล้วก็หันซ้ายหันขวา เชี่ย เดี๋ยวกูลองเอาไปทำคลิปดูก็แล้วกัน มาทำความรู้จัก VTuber ถามมาต่อไป กูไม่รู้หรอกเขาถามอะไรบ้างนะ กูลืมแล้ว เดี๋ยวกูลองเล่นดูสักครั้งก็น่าจะสนุกนะกูว่า โมเดลนี้แหละโคตรเทพ แต่ผมจะเอาไปไลฟ์สดยังไงเนี่ย ถ้าได้ก็ได้แค่ free talk นั่นแหละครับ ได้แค่พูดกับคนดูนั่นแหละ แล้วสภาพเราก็จะขยับแบบนี้ครับ ตอนนี้เราพูดดีมากเลยนะ ผมพูดดีมากเลยนะครับ โอ้โห คือ เออเออเอออะไรเนี่ย หน้าจอกู โอ้ อ่ะโอเค ขอบคุณสำหรับการที่มาดูการเปิดตัว skin โง่ๆของผมนะครับ skin นี้มันสร้างได้ตามแอปนะครับ แถมของที่ผมใส่เนี่ยเป็นของฟรีอีสปอร์ตด้วยนะ เออ ก็ไม่มีเงินไปเติมหรอกครับ อืม ถ้าอยากเห็นผมในสภาพ VTuber อีกก็คอมเมนต์มาดูหน่อยว่ากูจะเอา skin นี้ไปใส่ในคลิปกูดีไหม อืม ใครชอบก็อย่าลืมกดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กด subscribe กดกระดิ่งนะครับ จบไปเลย เย่ bye